ปรับก็พูดได้เลยโอเค
สวัสดีครับผมจะมาสอนการทำภาพขยับนะครับ นี่เป็นอันที่ผมทำไปวันนู้นครับ ผมจะมาสอนต่อจากวันนู้นนะครับ โทษทีนะครับผมทำมันผิด แล้วมา นี่นะ เป็น ติด โอ้ย เห็นนะ จะมาดูกันต่อ นี่นะครับ
ทิ้งลมมันหน่อย ทิ้งลมมันหน่อย ดืนดืน
เฮ้ยเจอจากไหนอะ
เจอจากตรงนั้น
อ๋อแสดงว่าพี่ทำหล่น คุณมาก พี่จะเล่น แล้วนั่นเก่าพี่ ไม่ค่อยชอบกระดาษ เก่า
ไม่ว่าก็ได้ นั่งในดูดู
ครับ ผมก็จะมาต่ออยู่นะครับ ให้ดูนี่นะครับ แล้วก็วาดรูปแบบนี้นะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 3 4 5 6 7 8 9 20เจ้านี่มีแค่ที่ติดหน้า
ก็อีกแผ่นหนึ่งนะครับ ไม่จริงๆแล้วมันมีหลายหน้าเยอะกว่าที่พี่
ลูกครับ ลูกครับลูก ลูกครับ ลูกครับมากินวิตามินกันลูก
วาดกัน
กินอะไร
อืม เดี๋ยวต่อไปกินวิตามินเม็ดแล้วนะรู้ป่ะ ไม่ต่อไปกินวิตามินน้ำนะรู้ป่ะ รู้ป่ะเพราะว่าวิตามินเม็ดอะบางทีมัน สารอาหารมันน้อยเอาที่นะเทกินวิตามินก่อนออกไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอทำอันนี้กันเร็ว
มือถือแม่ไปไหนก็ไม่รู้อะ แม่เอามือถือไว้ไหนเราก็ไม่รู้ เอาขึ้นมาแล้วเหรอ เอาขึ้นมาตอนไหน แม่เอาขึ้นมาได้ไงอ่ะ
หรือว่าทีมเล่นหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่แม่ไปเจเว่นนะที่
อ๋อเทียน
แม่ไม่ได้เอาไป
ถ้าเราถ่ายวิดีโอนานเกินไปเราจะอัพโหลดไม่ได้
แม่ครับขอทางนั่นหน่อยได้ไหม
เทียนทำ ป่ะ
แม่ มาช่วยทาน้ำมันให้ด้วย
เอาดู
ดีกัน
จะมาให้ทุกคนดูนะครับ
ชอบมากมากมากเลยจ้ะ ว่าถือทาน้ำมันให้ค่ะ แม่ทา
เยอะ เทียนอัดวิดีโอนานไป ต้องให้ป๊าป๊าตัดออกให้ คิดว่าแม่เป็นปู่แล้ว แม่ไม่ใช่ปู่นะ นวดขานวดอะไรให้
ใคร
โอเคทีม ไปเลย
พ่อหนุ่มชอบสปา
เท้าที่เป็น ป๊าไอ้ทิมไปกินแคลเซียมให้มันหมดหน่อยดิลูกเสียดาย แคลเซียมอ่ะ
เอายังอัดอยู่เหรอ
แม่ทิมอยากดูรูป
เฮ้ยเทียนนี่มัน5 นาทีกว่าแล้วยังไม่เสร็จอีกเหรอ
มันได้ประมาณเทียนทำอย่างมากแค่1 นาทีเท่านั้นแหละ
ก่อนกี่นาทีแล้ว
ทำน้อยๆแล้วโหลดบ่อยๆดีกว่า
กี่นาทีแล้ว
5 นาทีแล้ว
5 นาทีแล้ว10 นาทีแล้วป่ะ
10 นาทีเยอะแล้ว
ไม่มีใครดูเทียนเขาดูกันแค่นาที
อันนั้น
คือมันไม่ได้สนุกขนาดดู
เดียว
แค่นี้ก็พอแล้วกัน
แล้วไม่ ขนาดนั้นนาทีเดียวก็สอง
บ๊ายบาย
เต็มที่อย่าให้เกิน 5 นาทีเลย
ขอบ๊ายบายนะครับบาย
หนูไม่ต้องเอานี้หรอกมี
ก็พูดได้เลย
You're the one, could you be the one?
สวัสดีครับผมจะมาสอนการทำภาพขยับนะครับนี่เป็นอันที่ผมทำไปแล้วนะครับ
Good, good.
ผมจะมาต่อจากวันนี้
Good, good, could you be the one?
ไปก่อน
พอดี ต้อง ใช่ไหมเนี่ย โอเคนะ โทษทีนะครับผมทำมันผิด ก่อน คู่หนึ่งนะครับ ก่อนนะครับโอเคนะ จะมาดูกันต่อ นี่นะครับ
ทิ้งลมมัน ทิ้งลมมันน้อย ดืนดืน
เฮ้ยเจอจากไหนอ่ะ
เจอจากตรงนั้น
อ๋อแต่ว่าพี่ทำหล่น คุณมาก พี่จะเล่น แล้วนั่นเก่าพี่ ไม่ค่อยชอบกระดาษ เก่า
ไม่ว่าก็ได้ แล้วทำไมดู ไหนกิบ
ครับ ผมก็จะมาต่ออยู่นะครับ ให้ดูนี่นะครับ แล้วก็วาดรูปแบบนี้นะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20เจ้านี่มีแค่
ก็อีกแผ่นหนึ่งนะครับ
ที่ติดหน้า
ไม่จริงๆแล้วมันมีหลายหน้าเยอะกว่าที่อีก
ลูกครับ ลูกครับลูก ลูกครับ ลูกครับมากินวิตามินกันลูก
วาดกัน
กินอะไร
เดี๋ยวต่อไปกินวิตามินเม็ดแล้วนะรู้ป่ะ ไม่ต่อไปกินวิตามินน้ำนะรู้ป่ะ รู้ป่ะเพราะว่าวิตามินเม็ดอะบางทีมันมี สารอาหารน้อยเอาที่นะที่กินวิตามินก่อนลูกไป
แล้วก่อนเดี๋ยวขอทำอันนี้กันเร็ว
มือถือแม่ไปไหนไม่รู้อะ แม่เอามือถือไว้ไหนเราก็ไม่รู้
<laughs>
เอาขึ้นมาแล้วเหรอ แม่เอาขึ้นมาได้ไงอ่ะ
หรือว่าทีมเล่นหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่แม่ไปเจเว่นนะที่
พอเทียน
แม่ไม่ได้เอาไป
ถ้าเราถ่ายวิดีโอนานเกินไปเราจะอัพโหลดไม่ได้
แม่ครับขอทางนั่นหน่อยได้ไหม
เทียนทำ ป่ะ
แม่ มาช่วยทาน้ำมันให้หน่อย
เอาดู
ดีจัง
จะมาให้ทุกคนดูนะครับ
ชอบมากมากมากเลยจ้ะ
ตรงนี้ดิ
เพราะถือทาน้ำมันให้ค่ะ แม่ทา
เยอะ เทียนอัดวิดีโอนานไป ต้องให้ป๊าป๊าตัดออกให้ คิดว่าแม่เป็นปู่แล้ว แม่ไม่ใช่ปู่นะ นวดขานวดอะไรให้
ใคร
โอเคทีม ไปเลย
พ่อหนุ่มชอบสปา
ท้าพี่เทียน ป้าไอ้ทิมไปกินแคลเซียมให้มันหมดหน่อยดิลูกเสียดาย แคลเซียมอ่ะ
เอายังอัดอยู่เหรอ
แม่ทิมอยากดูรูป
เฮ้ยเทียนนี่มัน5 นาทีกว่าแล้วยังไม่เสร็จอีกเหรอ
มันได้ประมาณเทียนทำอย่างมากแค่1 นาทีเท่านั้นแหละ
ก่อนกี่นาทีแล้ว
ทำน้อยๆแล้วโหลดบ่อยๆดีกว่านะ
กี่นาทีแล้ว
5 นาทีแล้ว
5 นาทีแล้ว10 นาทีก็พอ
10 นาทีเยอะแล้ว
อันนั้น
ไม่มีใครดูเทียนเขาดูกันแค่นาทีเดียว
คือมันไม่ได้สนุกขนาดดูมันไม่ได้ขนาดนั้นนาทีเดียวก็สอง
แค่นี้ก็พอแล้วกัน บ๊ายบาย
เต็มที่อย่าให้เกิน 5 นาทีเลย
ขอบ๊ายบายนะคะบาย
หนูไม่ต้องเอานี้โหลดหรอกมี